สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทนลงทุนทอง Weekly กับ Ausiris นะครับผมรายการที่จะมาสรุปการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยและตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีในสัปดาห์หน้านะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่การเปลี่ยนแปลงราคาทองคำกันนะครับผมราคาทองคำ Gold Spot หรือราคาทองคำต่างประเทศนะครับผมเปิดที่ 1,784 นะครับผมในวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ปิดที่ 1,782 นะครับผมในวันศุกร์นะครับก็ปรับตัวลดลง 2 เหรียญโดยที่มีการทำไฮสูงสุดเนี่ยในวันพุธที่ 1,793 นะครับผมแล้วก็ลงไปต่ำสุดวันศุกร์ที่ 1,769 นะครับผม ในส่วนของราคาทองคำไทยนะครับผมราคาทองคำในประเทศรับซื้อเปิดวันจันทร์นะครับผมที่ 28,500 แล้วก็ขายออกที่ 28,600 นะครับผมระหว่างสัปดาห์มีสูงสุดที่ 28,550 ในฝั่งรับซื้อและขายออกที่ 28,650 นะครับผมแล้วก็ลงไปต่ำสุดเนี่ยในวันพุธนะครับผมที่รับซื้อ 28,150 แล้วก็ขายออกที่ 28,250 นะครับแล้วก็ปิดวันเสาร์ราคาสุดท้ายของสัปดาห์นะครับผมที่ราคา 28,300 ในฝั่งรับซื้อแล้วก็ขายออกที่ราคา 28,400 นะครับในระหว่างสัปดาห์เนี่ยครับผมจะมีเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับผมโดยที่วันจันทร์เนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่ 33.82 นะครับผมแล้วก็มาปิดท้ายสัปดาห์เนี่ยวันเสาร์นะครับผมที่ 33.61 นะครับผมก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงในขณะที่ตัวราคาทองคำใน ตัว Gold Spot เนี่ยมีเคลื่อนไหวไม่มากนะครับผมแต่ว่าโดนกดดันด้วยค่าเงินบาทนะครับ ปัจจัยและตัวเลขเศรษฐกิจที่เข้ามากระทบกับราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยตลาด ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมอง ตัวเลขหลักแค่ตัวเดียวเลยครับผมก็คือดัชนีราคาสินค้าผู้บริโภคหรือ CPI นะครับผม ซึ่งในช่วงวันต้นสัปดาห์เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวตามตัวเลขอื่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าวันจันทร์เนี่ย ก็จะมีการปรับตัวลดลงตามกราฟนะครับผมวันจันทร์ตัวแท่งนี้นะครับก็มีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็จะเป็นเนื่องจากที่ว่าเขาเชื่อว่าดัชนีราคาสินค้าผู้บริโภคเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นสภาวะตลาดปกติถ้าตัวนี้ปรับตัวลดลงจะมองเป็นผล บวกกับทองนะครับผมแต่ด้วยสภาวะที่ตอนนี้ ตลาดค่อนข้างวิตกเรื่องเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับผมทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงตามการคาดการณ์ที่ว่า ตัวเลขเนี้ยจะปรับตัวลดลงนะครับผมก็คือ CPI ปรับตัวลดลง 0.7 นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็วันศุกร์เนี่ยก็ออกมาอยู่ที่ 0.8 เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์นะครับผมครับแล้วก็ในวันอังคารเนี่ยก็จะมีการที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากการที่ค่าเงินดอลลาร์โดนกดดันจาก ทางตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปนะครับผมก็เป็นดัชนี ความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมนะครับผมของยุโรปและเยอรมันที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับผมตัวเขียวก็คือทางของยุโรปเนี่ยออกมาที่ 26.8 จุดนะครับผมจากก่อนหน้าที่ 15.9 จุด แล้วก็ทางของฝั่งเยอรมันนะครับผมออกมาที่ 29.9 จุดนะครับผมดีกว่าที่คาดนะครับผมอยู่ที่ 25.3 นะครับผมและก่อนหน้าที่ 31.7 นะครับผม หลังจากนั้นราคาทองคำก็เริ่มมีแรงกดดันลงมานะครับผมจากตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับผมก็จะเป็นตัวเลข Job Opening นะครับผมการประกาศรับแรงงานนะครับผม หรือเปิดรับสมัครงานนะครับ คาดการณ์อยู่ที่ 10.4 ล้านนะครับผมจากก่อนหน้าที่ 10.6 ล้าน แต่ประกาศจริงอยู่ที่ 11.03 ล้านนะครับผม แล้วก็ตัวเลขวันพฤหัสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กดดันราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะเป็นตัวเลข ของรับสวัสดิการว่างงานนะครับผมที่มีการปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ 184,000 รายนะครับผมแล้วก็วันศุกร์นี้ครับที่ทำให้ราคาทองคำดีขึ้นมานะครับผมที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นดัชนี CPI นะครับผมหรือราคาสินค้าผู้บริโภค ซึ่งตัวนี้เป็นตัว หนึ่งตัวชี้วัดที่พูดถึงเรื่องเงินเฟ้อนะครับผมทำให้ ราคาทองคำมีการบวกขึ้นมาเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับผมหรือว่าตลาดตอนนี้ค่อนข้างวิตกเรื่องการที่เงินเฟ้อ มากๆจะทำให้ระบบเศรษฐกิจมีปัญหาได้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เลยเป็นหนึ่งปัจจัยที่หนุนราคาทองคำขึ้นมาแต่ก็ยังมีปัจจัยที่กดดันราคาทองคำเล็กน้อยอยู่ที่ ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐนะครับผมที่ออกมาที่ 70.4 จุดนะครับผมจากก่อนหน้าที่ 67.4 จุดนะครับผม ในส่วนถัดไปเรามาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีในสัปดาห์หน้ากันนะครับผมสัปดาห์หน้าเนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ผมจะหยิบมาเป็นบางตัวมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับผมเพราะว่าที่อันที่ผมหยิบมาเนี่ยก็จะมองว่าเป็นตัวค่อนข้างสำคัญสำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสัปดาห์หน้านะครับผมครับผมก็เริ่มที่วันจันทร์ไม่ได้มีตัวเลขสำคัญนะครับผมก็ข้ามไปเลยนะครับก็เป็นวันอังคารตัวเลขดัชนีราคาสินค้าผู้ผลิตนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่บ่งชี้เรื่องเงินเฟ้อนะครับผมตัวเลขตัวนี้เป็นของสหรัฐนะครับประกาศเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ คาดการณ์อยู่ที่ 0.5% จากก่อนหน้าที่ 0.6% ด้วยความที่ว่ามันปรับตัวลดลงและเป็นตัวที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อในสภาวะตลาดที่วิตกเรื่องเงินเฟ้ออยู่นะครับผมมุมมองในเบื้องต้นสำหรับวันนี้ผมมองเป็นลบนะครับผมเพราะว่า ด้วยการที่ถ้า เงินเฟ้อลดลงนะครับผมจะทำให้คนขายสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็ เข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะครับผมสำหรับเรื่องของตัวเลขที่บ่งชี้เรื่องเงินเฟ้อนะครับผมครับผมถัดไปเป็นวันพุธนะครับผมเวลา 2 โมงนะครับผมตามเวลาประเทศไทยก็เป็นตัวเลขดัชนีราคาสินค้าผู้บริโภคของอังกฤษนะครับผมก็คาดการณ์อยู่ที่ 4.8% จากก่อนหน้าที่ 4.2% นะครับผม CPI หรือดัชนีราคาสินค้าผู้บริโภคก็เป็นเรื่องของเงินเฟ้อเช่นกันนะครับก็คาดการณ์เพิ่มขึ้นนะครับผมด้วยสภาวะตลาดณปัจจุบันกลัวเงินเฟ้อทั้งโลกนะครับผมดังนั้นเนี่ยมุมมองตัวนี้ผมมองเป็นบวกกับทองนะครับถ้าเป็นไปตามคาดนะครับผม แล้วก็ในวันอันพุธเนี่ยครับผมก็จะมี ตัว Retail Sale นะครับผมหรือดัชนีขออภัยยอดค้าปลีกนะครับ Retail Sale นะครับผมหรือยอดค้าปลีกนะครับผมของสหรัฐประกาศเวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับผม คาดการณ์อยู่ที่ 0.8% นะครับผมจากก่อนหน้าที่ 1.7% คาดการณ์ตัวนี้มองเป็นบวกกับทองนะครับกดดันค่าเงินดอลลาร์แล้วก็เป็นบวกกับตัวราคาทองคำต่างประเทศนะครับ ครับผมแล้วก็ในคืนวันพุธเนี่ยก็จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับผม ก็เป็นปัจจัยที่ตลาดจับตามมองที่สุดนะครับผมในสัปดาห์หน้าเลยนะครับผม เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยผมมองว่าน่าจะ คงดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ยังมีกระแสในแง่ที่ว่าถ้าจะปรับดอกเบี้ยยังเป็นปรับดอกเบี้ยในปีหน้าอยู่นะครับแต่ก็ยังต้องมองว่าเขาจะมีการพูดถึงเรื่องการปรับดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นครับผมก็สัปดาห์ที่แล้วเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับผมจากกว่ามากกว่าที่คาดการ ก็ยังคงต้องจับตาดูเรื่องการแถลงของการประชุมเฟดอยู่นะครับผม ครับผมแล้วก็ในวันพฤหัสนะครับผมเวลา 3:30 น.นะครับ ตัวเลขดัชนีอุตสาหกรรม ของเยอรมันนะครับผมคาดการออกมาอยู่ที่ 57 นะครับผมจากก่อนหน้าที่ 57.4 นะครับผมคาดการตัวนี้มองเป็นลบกับทองนะครับผมเพราะว่ายูโรอ่อนหนุนดอลลาร์นะครับผมกดดันราคาทองนะครับ ครับผมแล้วก็ดัชนีอุตสาหกรรมการบริการของเยอรมันเช่นกันนะครับผมคาดการอยู่ที่ 50.9 นะครับ จากก่อนหน้าที่ 52.7 ก็มองเป็นลบเช่นกันนะครับผม ในส่วนถัดไปเวลา 1 ทุ่มนะครับผมตามเวลาประเทศไทยนะครับผมจะมีเรื่องของการประชุมธนาคารกลางอังกฤษและก็ธนาคารกลางยุโรปนะครับผมช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มเนี่ยก็คาดการณ์ทั้งสอง องส่วนเลยก็คืออังกฤษกับยุโรปเนี่ยคาดการณ์ว่าคงอัตราดอกเบี้ยนะครับผมก็ในส่วนนี้ก็เหมือนกันครับกับอเมริกาก็ต้องมองหาสัญญาณว่าเขาจะมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับผมก็ในส่วนนี้ก็ ต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับผมในสำหรับ สัปดาห์หน้านะครับผมเรื่องของการประชุมธนาคารกลางต่างๆนะครับ แล้วก็เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐนะครับผม รายสัปดาห์คาดการเพิ่มขึ้นนะครับผมอยู่ที่ 196,000 รายนะครับผมจากก่อนหน้าที่ 184,000 รายนะครับมุมมองตัวนี้มองเป็นบวกกับทองนะครับผมเพราะว่าว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ครับผมแล้วก็วันศุกร์นะครับก็เวลา 4 โมงเย็นนะครับผม ดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมันนะครับผมคาดการณ์อยู่ที่ 95.3 นะครับผมจากก่อนหน้าที่ 96.5 นะครับมุมมองเป็นลบกับทองเพราะว่า ตัวความเชื่อมั่นของทางเศรษฐกิจของเยอรมันหรือของทางด้านยุโรปนะครับผม ลดลงทำให้ค่าเงินยูโรปรับตัวลดลงแล้วก็ไปหนุนราคาค่าเงินดอลลาร์กดดันราคาทองคำนะครับครับผมก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอาจจะถ้าเกิดมีเพิ่มเติมเราอาจจะไปดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจ อีกครั้งนะครับผมที่จะมีของ ทางบริษัทนะครับผมครับก็ในสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ